การประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้นะครับ ก็ เป็นการประชุมตามวาระ ปกตินะครับ และก็มีเรื่องนอกระเบียบวาระ เข้ามา ร่วมด้วยนะครับ ซึ่ง ในเบื้องต้นนี้ผมใกล้ที่จะ ขออนุญาตที่จะพูดคุยถึงเรื่องของวาระปกติก่อนนะครับ ในเรื่องของการปกครอง การปกครองแล้วก็การ เผยแผ่เรื่องอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องต่อจากนั้นก็จะได้ กราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการมหาเถรสมาคม คือท่านพันตำรวจโทพงศ์ ธร สามเสน่ห์นะครับ แล้วก็ท่านดรกนกแสนประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานผู้แห่งชาติ และก็ท่านบุญเชิดกิตติตรังกูล ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาคม ซึ่งได้มานั่งอยู่ที่นี่ด้วย เพื่อจะได้ร่วมกัน ตอบข้อซักถามและอื่นๆนะครับ ครับวันนี้มหาวิทยาลัยสมาคมได้ ประชุมกันนะครับและก็มีเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์เข้ามาด้วย นั่นก็คือ ที่ประชุม รับทราบนะครับเรื่องที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตนะครับได้เสนอ แต่งตั้งที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดนครพนมฝ่ายธรรมยุตนะครับโดยได้ แต่งตั้งให้ พระวิมลธรรมพานนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดทุ่งศรีสองเมืองนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครพนมฝ่ายธรรมยุตนะครับ และก็ มหาวิทยาลัยสมาคมเห็นชอบตามที่เจ้าคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้เสนอต่อที่ประชุมนะครับในการแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝ่ายธรรมยุตนะครับโดยแต่งตั้งให้ พระเทพญาณไตรโลกาจารย์ นะครับ วัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝ่ายธรรมยุตนะครับ และก็เห็นชอบในเรื่องที่สำนักงานปปชนะครับ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับได้ทำโครงการ เกี่ยวกับการผลิตกัณฑ์เทศ ป้องกันการทุจริตตามโครงการป้องกันการทุจริตตามแนวพระพุทธศาสนานะครับซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้ ผลิตกัณฑ์เทศแล้วแล้วก็ได้นำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อรับทราบว่า ในพรรษานี้ก็จะมีการถวายกัณฑ์เทศนะครับให้วัดทุกวัดทั่วประเทศได้นำไปเทศอบรมสั่งสอนพี่น้องประชาชนนะครับ นอกจากนี้เห็นชอบให้มีการจัดงานเทศกาลเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้น เนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ โดยมีมติเห็นชอบ โครงการนี้นะครับซึ่งจะจัดขึ้นทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็ในต่างประเทศด้วย นะครับแล้วก็มอบมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง นะครับให้เป็น หน่วยงานในการที่จะประชุมร่วมกับผู้นำชาวพุทธจากทั่วโลกครับ แล้วก็มอบเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้านายใหญ่หนกลางนะครับเป็นกำลังสำคัญในเรื่องของการจัดให้มีการปฏิบัติธรรม ครับ แล้วก็นอกจากนี้ในวันนี้ มหาเถรสมาคม ได้มีมติรับทราบ เรื่องเร่งด่วนนอกระเบียบวาระตามที่เลขาธิการมหาเถรสมาคมได้นำเสนอนะครับซึ่ง วันนี้ก็มีอยู่ เอ่อ เรื่องเรื่องของการ ถอดถอนสมณศักดิ์ซึ่งเดี๋ยวท่าน ท่านเลขาธิการจะแถลงเองนะครับ เรื่องถอดถอนสมณศักดิ์นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ได้นำมาเป็นวาระ เร่งด่วนนอกระเบียบวาระที่ได้เสนอมหาเถรสมาคมนะครับ โอกาสนี้ก็ขอ เชิญท่านเลขาธิการมหาเถรสมาคมครับได้ เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับผม
ในรายรายละเอียดของประกาศเนี่ยก็มีอยู่ในนั้นหมดใช่ไหมครับที่ประกาศไว้เอาขอคำถามเลยดีกว่านะครับ
ที่เป็นการรับทราบอย่างเดียวแต่ว่ายังไม่มีมติในในรายละเอียดใช่ไหมคะ เป็นการรับทราบอย่างเดียวแต่ว่ายังไม่มีมติในรายละเอียดใช่ไหมคะ
เป็นการรับทราบครับ
ที่ประชุมการประชุมอีกครั้งเมื่อไหร่คะ
การประชุมจะมีทุกเดือนละสามครั้งสิบ ยี่สิบ สามสิบครับ
ที่ประชุมไม่มีการค่ะ
ก็
ที่ประชุมไม่มีการหารือเกี่ยวกับ การครองสมณะของพระธัมมชโยเลยเหรอคะ
การถอดสมณะ
ใช่
ทั้งสองทั้งสองพระองค์สองพระทั้งสองรูปนะครับ เด็ดขาดแล้วครับไม่มีมติครับ ไม่สามารถมีมติต่อได้ครับ
กรณีต้องอาบัติปาราชิกอะไรอย่างนี้ไม่มีการหารือเลยเหรอคะ
ตรงนี้จะเป็นการ เจ้าคณะปกครองคือพศเนี่ย จะต้องส่งเรื่องให้เจ้าคณะปกครองซึ่งก็คือ เจ้าคณะใหญ่หนกลางครับ
สรุปวันนี้ที่ประชุมที่หารือเกี่ยวกับกรณีพระธัมมชโยมีแค่รับทราบ กรณีการถอดสมณศักดิ์ แค่นั้นเหรอคะ
ที่ประชุมมส รับทราบการถอดสมณศักดิ์ของพระทั้งสองรูปครับ
แต่ไม่ได้มีการพูดถึงว่าความผิดในเรื่องนี้จะมีการถึงขั้นอาบัติปาราชิกหรือเปล่าใช่ไหมคะ
การพูดตรงนี้ก็พูดในในลักษณะที่ว่าให้เจ้าคณะปกครองไปดำเนินการโดยพศส่งเรื่องต่อเลยครับ
พศมีการส่งเรื่องไปหรือยังคะ
บางส่วนส่งไปแล้วครับและจะต้องส่งเพิ่มเติมครับอันนี้เป็นหน้าที่ของพศครับ
ทางคณะปกครองนี่จะมีความเห็นในเรื่องนี้ออกมายังไงบ้างคะ
เป็น ดุลพินิจของท่านที่จะต้องทำตามกระบวนการ ที่ได้ได้แจกไปเรียนไปท่านแล้วนะครับ
ตามขั้นตอนหรือว่ากระบวนการแล้วต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนยังไงคะ
เดี๋ยว ไม่สามารถกำหนดเวลาได้นะครับ
เท่ากับว่าหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนนั้นแล้วจะไม่เกี่ยวกับมหาเถรสมาคมแล้วเหรอคะ
ขั้น
ขั้นตอนต่อไปอะค่ะ
มหาเถรสมาคมท่านลองไปดูมาตราสิบห้าตรีนะครับ มันจะมีอำนาจในลักษณะ เชิงนโยบาย เป็นการ ออกกฎ ออกมติ นะครับและปกครองกว้างๆเพื่อให้เป็นไปตาม กฎหมายสงฆ์ ซึ่งมีขั้น มีขั้นการบังคับบัญชาไว้แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นการดำเนินการในคล้ายๆกับดำเนินการทางวินัยของข้าราชการนะครับก็ส่งให้ไปยังผู้บังคับบัญชาของสงฆ์นะครับก็คือเจ้าคณะหนกลางครับแล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆครับ
ครับณขณะนี้มีข้อสงสัยว่าทางพระผู้ใหญ่จะมีการใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่สิบเอ็ดหรือกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดตรงนี้ได้มีการพูดถึงไหมครับว่าจะมีการใช้กฎไหนในการดำเนินการหรือว่าทางมสจะชี้แจงออกมายังไงครับ
คำขอผู้ร้อง ต้องการให้ใช้กฎยี่สิบเอ็ด เราก็เสนอไปทางเจ้าคณะท่านเจ้าคณะหนกลางขอให้ใช้กฎยี่สิบเอ็ดครับ
ได้มีการพูดถึงภารกิจของสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
อันนี้คือเสนอเสนอไปให้ใช้กฎยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ในส่วนของพศเสนอขอให้ใช้กฎยี่สิบเอ็ดครับ ก็คือต้องไปกำกับดูแล ผู้ปกครองสงฆ์ต่อไปอันอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือ การยึดหลัก
พระธรรมวินัย
พระธรรมวินัย นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องกว้างๆว่าจะชี้ว่าอย่างเงี้ยใช่หรือไม่ใช่นะครับ แต่ไม่ได้เป็นอำนาจในลักษณะเด็ดขาดเหมือนกับเจ้าคณะปกครองนะครับ
แต่ทางพศเสนอให้ใช้กฎยี่สิบเอ็ดไปแล้วใช่ไหมครับกับทาง
เสนอไปยังเจ้าคณะปกครองแล้วครับใช้กฎยี่สิบเอ็ดครับ
เจ้าคณะใหญ่หนกลางท่านว่ายังไงบ้างครับ เวลาเราเมื่อเราเสนอกฎ ยี่สิบเอ็ด ไปอะครับ
วันนี้ยังไม่ได้ทราบว่าว่าอย่างไรครับเพราะวันนี้ท่านก็ไม่ได้พูดว่าอะไรแต่ว่าหน้าที่ของท่านก็ต้องดำเนินการต่อไปครับ
แต่แต่ท่านรับเรื่องไปแล้วใช่ไหมครับ
คือท่านรับไปพิจารณา
รับไปแล้วครับ
คือหมายถึงว่าท่านจะต้องไปตั้งเจ้าคณะหนใหญ่จะต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อเพื่อมาสอบสวนกับระดับชั้นต้นไหมคะ
ท่านลองไล่ดูก่อนนะครับ
สั่งการตามลำดับ
นะมันจะมีตามลำดับอันนี้เลยนะครับ นะ คือที่เอาชาร์ตช่วยกันสรุปและหลายท่านช่วยกันเหนื่อยในวันสองวันนี้เพื่อที่จะทราบได้ว่าขั้นตอนการสึกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ นะแล้วที่เข้าใจบอกว่าเป็นอำนาจของมหาเถรที่จะจับสึกในวันนี้เลยเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ